ผักบุ้ง
แล้วโอเค
มาดูเมนูง่ายๆแต่ขายดีใช่ไหม ผัดผักบุ้ง
จ้า
เพราะหน้าร้านเรามีข้าวต้มด้วยเนาะ
ค่ะ
มีข้าวต้มเป็นถุงๆด้วย ผมจะรอไปถ่ายหน้าร้านว่าให้กับข้าวไปเต็มเต็ม เต็มหน้าร้านแล้วค่อยไปดู ไม่เต็มสักทีเพราะว่าออกไปก็หมด
จ้า
ออกไปก็หมด
อย่างเงี้ยเสิร์ฟเสิร์ฟเรื่อย
ไปเรื่อยๆ ที่น่าเชฟบอกว่า ทำกับข้าวไปจนถึง10 โมงนะปิดครัว
ๆค่ะ
ทำไปก็ไปวางไปก็ ไม่ คลิปที่แล้ว ที่ถ่ายไปพร้อมกันก็ต้มยำขาหมูหมดแล้วเนี่ย นี่ครับผักบุ้ง นี่เขาเรียกว่าผักบุ้งจีนหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
นี่ผักบุ้งจีนหรือเปล่า
ใช่ค่ะผักบุ้งจีนค่ะ
ผักบุ้ง กระทะ ตั้งน้ำมัน
ค่ะร้อนกัน
รอกระทะร้อน ใช้เต้าเจี้ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เต้าเจี้ยวตัวเดิมตานก
จ้า
กระเลียง <laughs> มีคนตามซื้อ ไปแล้ว อันนี้ผัดแบบสไตล์ผัดจำนวนมากๆเนาะ พริกกระเทียมตามลงไป เต้าเจี้ยวของเรามาแล้ว เรียบร้อยใช้เวลาประมาณ3 นาที
ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ผัดง่ายๆขายดีฮะ หมดเร็วด้วยนะเนี่ยออกไปแป๊บเดียวก็หมด
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย
ไปแล้วครับไฟร้อนๆ ผัดเร็วๆลูกค้าเห็นวางปุ๊บก็ น่าซื้อ นี่ครับ ไปหน้าร้านเรียบร้อยครับ หน้าร้านเรามีข้าวต้มฮะ ถุงเท่าไหร่ฮะพี่อ้อม ข้าวต้ม ข้าวต้มถุง5 บาท ครับผม ใช่ กินเป็นเมนูข้าวต้มก็ได้ ข้าวต้ม5 บาท อันนี้เขาเรียกอะไรฮะข้าวกำ
อันนี้เป็นข้าวต้ม อันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อันนี้ ไรเบอรี่ไรเบอรี่ แล้วก็เมนูผัดอันนี้กินกับข้าวต้มได้
ไม่ได้เสร็จแล้ว
ผัดผักผัดบรอกโคลี่ก็มีนู่น นี่ บรรยากาศยามเช้า หน้าร้านพี่อ้อม <laughs> ลูกค้าซื้อใส่บาตรก็นี่ฮะซื้อตรงนี้ใส่ตรงนี้ได้เลย เนาะ ทุกเช้าบรรยากาศหน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับคนเยอะคนผ่านมาก็เลยขายข้าวกล่องขายดี ใครติดต่อพี่อ้อมก็เบอร์นี้นะครับ
เล็กเอาไปใส่
ตลาดโพธิ์สามต้นฮะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ เตรียมไว้อีกแล้ว นะขายดีรอบสอง
เลยกระทะหนึ่ง
นะฮะ เดี๋ยวไปดูรอบแรกตอนนี้ก็ตักกันอยู่ฮะ รอบสอง ทยอยทยอยไปเรื่อยๆช่วงนี้ ตอนนี้7 โมงกว่าแล้ว นี่ก็เป็นกะเพราหมู แต่อันนี้ไม่ใส่กล่องแล้วนะจะเป็นกับ
ค่ะเป็นถาดค่ะ อันนี้ตัดเป็นกับ
ที่ใส่ครับใช่ครับ ตอนเช้าก็จะเป็นพวกกล่องก่อน
ค่ะ
พอสายมาก็จะตักนะ
วางมือค่ะ ต้องขยับหรอกวางไปเลย
ผัดผักรวมนั่นก็ออกไปถาดแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะเลยค่ะ
อ๋อน้องเข้าไปสำรวจ ว่าถาดไหนใกล้หมดก็มาบอกเชฟ ลงมือทำต่อ นี่ฮะ ก็ลวกผักน็อกน้ำเย็นเรียบร้อย มาแล้วผัดกะเพรานี่ฮะ พี่นิกเอาผัดกะเพรามาละหมดละ ถาดมาแล้วเนี่ยหมด
ค่ะ
นี่ลวกไหมฮะลวกแล้ว
ไม่ลวกค่ะใส่ไปเลย
อ๋อใส่ไปเลยไม่ต้องลวก กะเพราเน้นๆ กะเพรานี้ผัดทุกวันเนาะยังไงก็ขายได้
ค่ะ อันนี้ก็หมดผัดหมดผัดนะคะอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
หมดแล้วก็เสิร์ฟใหม่ มีไม่ขาดกะเพรา
วันนี้ไม่มีสตอ
โตไม่มีเมื่อไหร่วันละค่ะ
อ๋อ แต่เห็นไปตราดไประยองก็ยังพอนั่น แต่ยังน้อยอยู่เนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันแพงมากก็ไม่รู้ยังไง
อืมแพงมากก็อย่าเพิ่งผัด
ใช่ค่ะ
เออ
เกินกำลังเราก็ผัดไม่ได้
อืม ยอด <laughs> นี่ทยอยไปวางปุ๊บก็หมด วางปุ๊บก็หมด เมนูข้าวกล่องนี่ไม่ใช่ออกช้านะฮะ วางก็ คนก็ ซื้อหาไปครับ นี่กำลังใกล้ๆจะ6 โมงเช้าครับ ขนมหน้าร้านก็มีนะฮะคัดสรรจาก เจ้าที่อร่อยอร่อย ของชาวบางกอกใหญ่ ข้าวผัดอเมริกัน มักกะโรนี บะหมี่คลุก ก็ร้านเชฟทองเขาอยู่ อันนี้อิสรภาพ27นะที่เห็นเนี่ย แล้วก็ทะลุไปนู้นก็เป็นแยกโพธิ์สามต้น อิสรภาพ27หรือเข้าด้านหลังนู้นก็เป็น29อิสรภาพ29
เป็นมา2 วันแล้วเนี่ย
เนี่ย ที่บอกว่า แล้วจังหวะจะรู้กันเนาะ เชฟเขาลวกผักรอไว้รู้ว่าอันนี้จะหมด
วันละสองถาด
วันละ2ถาด
จ้ะขอบคุณนะคะ
พวกเมนูผัดนี่ก็จะทยอยออกทยอยออกนะ2 รอบ
ป้าแกงนี่ก็ยืนพื้นนะคะแต่ผัดนี่จะตีมาเรื่อยๆหมดเติมหมดเติมหมด
ฮะ เห็นผักบุ้งก็เตรียมแล้ว หมดเติมนี่ฮะ ก็เข้าด้านหลังก็อิสรภาพ27นะ อันนี้29เข้าใน29ร้านเชฟเขาก็อยู่ที่ตลาดโพธิ์สามต้น ส่วนถ้ามาทางนี้เนี่ยไปทางนี้คือแยกโพธิ์สามต้น ซอยนี้อิสรภาพ27นะ ไข่ลูกเขยก็น่าทาน